คือสมองของมนุษย์เนี่ยมันมีหน้าที่แค่จำมันไม่ได้มีหน้าที่ลืมใครที่บอกว่าเมื่อไหร่จะลืมเมื่อไหร่จะลืมมันสมองมันจะยิ่งจำสมองมันจะจำแค่สองอย่างสิ่งที่กระตุ้นความเครียดมากๆสิ่งที่กระตุ้นความสุขมากๆจะจำแค่สองอย่างนี้ฉะนั้นใครที่วันนี้เป็นแม่บ้านบอกว่าถอดถุงเท้าให้เขาทำกับข้าวให้เขาทุกวันทำงานบ้านทำสวนทำทุกอย่างเลยแต่ทำไมผู้ชายไม่เห็นคุณค่าเพราะสิ่งเหล่านั้นมันมันไม่ได้ไปกระตุ้นสารเคมีความสุขเออสมองก็เลยไม่จำสมองก็เลยไม่รู้สึกอะไรกับการที่คุณทำในเรื่องรูทีนซ้ำๆเดิมๆและเป็นเรื่องที่ทั่วๆไปไม่ได้กระตุ้นอะไรในตัวผู้ชายเนาะเป็นแบบนี้หนึ่งปัจจัยสาเหตุที่ทำให้สามีอ่ะนอกกายนอกใจคุณไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีแล้วก็ไม่ได้แปลว่าผู้ชายของคุณไม่ดีนะหลายครั้งนะคะครูตีว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังบ้านครูเลยเวลาครูวิเคราะห์ปัญหาให้ลูกศิษย์ประเภท consult รายสามเดือนน่ะผู้ชายที่ไปนอกกายนอกใจนะเป็นผู้ชายที่ดีมากแสนดีเป็นผู้ชายที่รักลูกรักเมียเลี้ยงดูเมียดูแลลูกให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับภรรยาแล้วก็ลูกมาตลอดแต่ภรรยาเนี่ยแหละดันไปนอกใจสามีก่อนการไม่นอกใจสามีเขาเรียกว่าการนอกใจเทียมคือเช่นการไปโฟกัสที่ลูกอย่างบ้าคลั่งอันดับหนึ่งการที่อะไรอะไรก็ต้องเอาลูกเป็นที่ตั้งไว้ก่อนสามีจะทำอะไรสามีจะซื้ออะไรมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระไม่ควรทำเธอควรจะทุ่มเทให้กับลูกมากกว่าอันนี้เขาเรียกพฤติกรรมการนอกใจเทียมของภรรยาหลวง